สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมขอรุดับมือสกลนะครับ นี่มาเจอเหตุการณ์ระทึกครับ เจอกับตัวครับ นี่ครับ เอาไงครับ จะคว่ำแล้ว ต้องรออีกคันหนึ่งมาพลิกขึ้นนะครับ โอ้ย จะมางานรายวันครับวันนี้ก็สามโมงแล้ว สามโมงเช้านะครับ มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆมาหยุดตรงนี้ แล้วผมลงไปดูสถานที่ครับแต่มันเป็นร่องน้ำเก่าครับ ผมก็เออแล้วลองลองไปเพราะข้างหน้ามันเป็นกลัวที่ผมกลัวคือผมกลัวข้างหน้าครับไม่คิดว่าจะมาเจอตรงนี้ก่อนครับ ไปไม่ได้เหมือนจะไปไม่ได้ผมก็จะถอยครับ ลมติดลมครับนี่ครับ สภาพลงนิดเดียวครับแต่ทำไมถึงว่านิดเดียว แค่นี้มันบืนขึ้นได้แต่ว่าไม่เสี่ยงครับเพราะว่าทางนี้แข็งนะ ทางนี้แข็ง จะจุอ่า จะไอ้ล้อจะ มุดดินแล้วครับ แมคโครหนักนะครับไม่ขยับผมไม่กล้าขยับครับ ฝั่งนี้ดินแข็งครับผมเบียดทางนู้นเกินไปแล้ว เจอร่องน้ำนี่ข้างนี้เริ่มลอยแล้วนี่ อยู่เสียงลั่นด้วยครับพี่น้อง โคตรกลัวเลยครับตอนนี้กลัวรถคว่ำแบบ นี่ครับสภาพ มันเงี่ยงลงบุ๊บเลยนะ แล้วผมจอดตรงเนี้ยตอนนี้คืออ่าผมดูด้วยตาผมเนี่ย มัน อ่ามันพลิกมันมากเลยนะ มีสิทธิ์คว่ำเลยนะตอนนี้นะ ตอนนี้รอรถพี่มาพลิกขึ้นครับ มา ยืนตรงนี้มา ค้ำไว้ก่อน แล้วจะพิจารณาว่าจะทำยังไงนะครับตอนนี้พี่บอกว่าตอนเที่ยงเพราะว่าพี่เข้างานแล้วออกมาไม่ได้ครับแต่ว่าแกตอนนี้แกมาดูแล้วแกจะเข้าไปแล้วจะขอหัวหน้างานออกมาว่าจะได้ไหม หรือยังไงครับเพราะตอนนี้ผมก็ อยากให้ออกมาเร็วๆเพราะว่าผมก็กลัวครับตอนนี้ ไม่มีอะไรมาดึงไว้นะ กลัวมากเลยตอนนี้ที่ยืนก็ไม่มีครับจะทำไงครับพี่น้อง ตอนนี้จะไม่ขยับไม่แตะต้องไม่อะไรรถเลยครับผมกลัวครับตอนนี้มันตอนนี้มันอยู่นิ่งๆครับ อันนี้เหตุการณ์เจอกับตัวครับ เสียวนะ ไม่รู้มันจะคว่ำตอนไหนด้วยนี่ เหมือนมันลงทีละนิดทีละนิดด้วยนะครับ เป็นร่องน้ำเก่าครับนี่ ผมจะเข้าไปข้างในนู่นครับ ผม แล้วเมื่อคืนฝนตกครับ แต่ทางนู้นแข็งนะแข็งเลยนะไม่ลงนะครับแต่มา มาตกรองท่าแล้วผมเบียดเบียดมานี่ก็จะไม่เป็นไรครับแต่ผม มาตรงจังหวะร่องพอดีเลยครับ โอ้ผมมาถึงนู่นแล้วมาแต่นู่นนู่นนู่นมานี่ โอ้ เหตุการณ์ ทุกวิสัยครับ โอ้ย เจอกับตัวครับเสียวครับ ไม่กล้าแท้จะกลับรถครับ ถ้าพลิกความมามันดูฟังหัวครับเละนะครับหัวนี่ ตอนนี้ฟังเสียงมันรถไม่ลั่นแต่เมื่อกี้นี่ลั่นแป๊กนิดนึงครับ ถ้าเราขยับนี่มีสิทธิ์เห็นพี่บอกว่าพี่มาดูว่าขยับนิดเดียวไปเลยครับ มาครับตัวช่วย ตัวช่วยนะครับ นี่มาแล้วครับอยู่ห้าห้าอีกคันหนึ่งครับ ตอนสักแท็กเตอร์เบอร์หนึ่งครับ ปกติคันนี้เบอร์สองครับอันนี้เป็นเบอร์หนึ่ง พอเบอร์สอง ครับเบรกที่ฟรีมาแล้ว นี่ตัวช่วย อ๋อ พี่บนเล่นขนาดนี้ดอก หูยงยางยงยางมาแล้ว เด็กยัง
โอ้อันนี้รถไอ้ต้อมมาอันนี้ลงกว่านี้อีกก็
เออ
ล้อจะลอยตัวนะฮะ
โอ้เสียบอกว่าเนี่ยมันอ่อนนะได้นี่โอ้
ไอ้ต้อมจนยากเนี่ยเอออันนี้เห็นอันนี้นะ
ได้คลิปเด็ดครับ
ถอยหลังก็ถอยบ่ได้เนาะเดินหน้าปุ๊บลงไปเร็วๆ
มาแล้ว
สมัยแมคโครคันเก่านะ ล้อจนลอย
อันนี้เบอร์หนึ่งครับนี่นี่นะครับตอมไมโครเล็กคันนี้แหละครับ ที่ เค เอ็ม น้ำชิงพูดไปปล่อยครับ คันนี้มุงกีใหญ่ครับ เป็นมุงกีห้าฟอนครับหน้ากว้างแปดสิบเซนครับ ผมก็จะเดี๋ยวแดงนี้ผมจะสั่งเหมือนกันครับ ดูครับวิธีมันเหงี่ยงขนาดไหนครับดูครับ ดูคนครับ มันดูด้วยตานี่เหงี่ยงมากนะครับจะคว่ำเลยนะผมไปเอาไม้มาคว่ำมันเมื่อกี้ผมกลัวมันคว่ำเลยนะ นี่ครับลงมาแล้ว เอาใส่เกียร์เป็นบ่ โอ้น่าจะใส่เกียร์ไว้ ดันรถไม่ไปครับน่าจะใส่เกียร์ไว้ ไซส์สองคันครับ นี่ครับ ยู ห้าห้า อีกตัวของผมครับ ผมมีสองตัวครับ ตอนนี้เจาะรูข้างหลังครับ ระบายอากาศออกข้างนอกครับ ผมก็ปีหน้าไม่ไม่เหลือครับ คันนี้ปีกว่าๆนะครับ คันนี้สภาพคันนี้ โอเคไหม มาแล้วมาแล้วครับนี่เอาไง จะใช้วิธีค้ำหรือยังไงครับ ครับอ่ะ ทำอยู่ ฮะ ค้ำครับ ได้บอกค้ำได้บอกกูลงได้อยู่ซ้ำเนี่ย ค้ำเด้อ อ๋อครับเสียวครับ ครับ โคตรเสียวเลยครับพี่น้องครับ ลงแล้วครับลงแล้วครับลงแล้วครับ ลงจากรถได้แล้วครับ นี่มีพี่มาช่วยครับคนขับรถดำผมครับแกผ่านทางมาพอดีครับมาเจอ ลงได้แล้วครับพี่น้องครับ โอ้ย อ่าขอบคุณพี่ชายผมครับเอารถมาดึงทำให้ครับ ครับลงได้แล้วครับเป็นการ เสร็จสิ้นสมบูรณ์ครับ ครับขอบคุณครับทั้งสองคนนะครับทั้งพี่ชายต้อมไมโครเล็กแล้วก็เสียตาลนะครับ คนขับหกล้อครับอันนี้คนขับหกล้อผมนะครับ แกขายลอตเตอรี่ครับช่วงนี้ก็ไม่ได้เอาแกมา ไปแล้วครับโชคดีครับ มาอยู่หน้างานครับนี่ครับ คนที่ใช้หกล้อเป็นการขนย้ายครับข้อข้อเสีย ตัวนี้แหละครับอันตรายมากเลยนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปทำงานหน้างานใหม่ครับก็คลิปนี้ก็ ฝาก คนดูติดตามรับชมผมด้วยครับอันนี้ก็ประสบการณ์ชีวิตครับ เจอไม่ได้เจอกับตัวก็ไม่รู้ครับขอบคุณครับ